สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ชื่นชอบในเกม Ragnarok Mobile เหมือนกันนะครับ คลิปในชุดนี้จะเป็นการแนะนำระบบต่างๆของเกมนะครับ ซึ่ง ผมจะค่อยๆแนะนำไปทีทีละระบบนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องของการใส่การ์ดและการผสมการ์ดนะครับ การ์ด มันจะเป็น Item ที่สำหรับใส่เข้าไปในอาวุธหรือเกราะอย่างเงี้ยครับเพื่อเพิ่มความสามารถของอาวุธของเกราะนั้นนะครับ ให้สูงขึ้นตามแต่แต่แต่ที่มันคุณสมบัติของมันที่มันใส่เข้าไปนะฮะ โดยเราสามารถผสมได้ด้วยนะครับ ผสมให้มันมี rank ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ คุณสมบัติมันก็จะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ มาที่เมนูนะครับ มาที่ item นะครับ นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับการ์ด การ์ดมันจะมีสี่ rank นะครับ คือสีขาวจะเป็น rank หนึ่งนะครับ สีเขียวๆนี่จะเป็น rank สองนะครับอย่างนี้นะครับ สีเหลืองๆจะเป็น rank สามนะครับจะเขียนอยู่ข้างหลังเนี่ยครับในวงเล็บว่าเป็น rank ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นสีม่วงๆจะเป็น rank สี่นะครับ แต่ละใบเนี่ยมันก็จะมี location ของมันว่ามันสามารถจะใส่ไปในอุปกรณ์อะไรครับ ตัวอย่างที่ตัวอย่างเช่นอันนี้ฮะ rank สี่ตัวนี้มันใส่เข้ามาในรองเท้านะครับ เป็นการ์ด rank สี่คุณสมบัติคือมันเพิ่ม max เอช พี เข้าไปอีก สองร้อยสี่สิบ นะครับใบนี้ นะครับ ส่วนใบนี้เนี่ยมันจะเป็นใส่เข้าไปในผ้าคลุมของเราครับ เสื้อคลุม เพิ่ม speed บวกหกนะครับ แบบนี้นะเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่การ์ดให้ดูนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่ ตรงนี้นะครับ ตรง forge ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเมนูการ add การ์ดใส่การ์ดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการผสมการ์ดตรงนี้มันทำไม่ได้นะครับ ต้องไปที่ เอ็น พี ซี ในเมืองนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เรามาที่ใส่การ์ดก่อนนะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะใส่การ์ดเข้าไปใน item อะไรของเรานะครับ มันก็ต้องดูตามตามการ์ดที่เรามีด้วยนะครับ ว่ามันเป็นการ์ดสำหรับใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าโอเค ผมเลือกที่ดาบนะครับ ดาบสองมืออันนี้นะครับ กดที่ select นะครับ แล้วมันก็จะให้เราเลือกการ์ดที่เราจะใส่นะครับ ผมจะเลือกใส่การ์ดเลเวลสองตัวนี้นะฮะอ่า rank สองตัวนี้นะครับ การ์ดตัวนี้จะเพิ่มอ่า เอ ที เค บวกสองนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยว cancel ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาวุธของเราเนี่ยมัน มันเป็นอ่า two hand นะครับอ่า rank สี่นะครับ attack อยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับผม แล้วก็มีการเพิ่มค่า damage ในการโจมตีธาตุ earth กับไฟนะครับ อย่างละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะเพิ่มจาก เก้าสิบเก้า เป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ กลับมาที่หน้า add card อีกทีนึงนะครับ แล้วก็เลือกที่ดาบนะครับผมเลือกที่ select นะครับ แล้วก็ไปที่การ์ดที่เราจะใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ บวก เอ ที เค อีกสองนะครับ กด select นะครับ แล้วก็ต้องเสียเงินพันนะครับ แล้วก็กด start ใส่ อันนี้ ไม่มีผิดพลาดนะครับ มันจะใส่ได้ตลอดนะครับ โอเคครับ กดตกลงไปนะครับ แล้วกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ กลับไปดูที่ ที่การ์ดทีนะครับโอเคครับ item ของเรานะครับตัวนี้นะ เอ่อมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีตรงนี้ขึ้นมาว่าเราใส่การ์ดไปหนึ่งใบ มันเป็น rank สี่ใส่ได้สามใบนะครับ กดเข้าไปดูก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า เอ ที เค บวกสองนะครับ อย่างนี้นะฮะ ทีนี้เวลาเราใส่อาวุธเข้าไปนะครับผม ตัวนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาตามที่มันมีคุณสมบัติเพิ่มขึ้นมา อัปเกรดอาวุธเราอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองไปใส่อีกสักสองอันนะ มาที่ใส่การ์ดนะครับ เลือกเป็นเกราะนะครับ select นะครับ อันนี้จะเป็นการ์ด rank สองเหมือนกันนะครับ เพิ่ม ค่าป้องกันบวกสองนะครับ ค่าป้องกันปกติทาง physical บวกสองนะครับกด select ไปนะครับเสียเงินอีกพันหนึ่งครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ กลับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค จะเป็นเกราะตัวนี้นะครับ เป็น rank สี่นะครับ ใส่การ์ดได้สามใบนะครับ อ่า ดี เอฟ อ่า defense เนี่ยเป็นสามสิบห้านะครับ พอใส่การ์ดเข้ามาก็จะบวกอีกสองนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่เข้าไปก่อน นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีกใบนึงนะครับ จะไปใส่รองเท้านะฮะ ตัวนี้จะมีพิเศษหน่อยเพราะมันจะเพิ่ม เอช พี ให้เรานะครับ ตัวนี้ผมมี เอช พี อยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับ ไอ้รองเท้าเนี่ย อ่ามันมันเป็นค่าพลังป้องกันปกติ อ๋อแต่ว่าอันนี้มันจะมีคุณสมบัติพิเศษคือเพิ่ม เอช พี หกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าพลังป้องกันทางเวทมนต์อีกสามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมใส่เข้ามา แล้วเนี่ย เอช พี ผมต้องเพิ่มขึ้นมาอีกหกสิบเจ็ดนะครับ ลองไปใส่ดูก่อนก็ได้ฮะ เนี่ยยังไม่ได้ใส่การ์ดนะครับ rank สี่ใส่ได้สามใบเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เอช พี จะเพิ่มมา อีกหกสิบเจ็ดนะครับ เป็นแปดร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมถอดออกมาก่อนเพราะจะเอาไปใส่การ์ดเพิ่มนะครับ โอเคครับ ทีนี้ไปที่ใส่การ์ดนะครับ เลือกที่รองเท้าครับ ที่ select นะครับ ผมมีการ์ดอยู่สองใบที่เป็น rank สี่ผมใส่ rank สองนะครับ rank สองตรงนี้เป็นการ์ดใส่รองเท้านะครับ แล้วก็เพิ่ม max เอช พี บวกอีกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ กดใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาไปดูนะครับ เอาไปที่เมนูอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ เอช พี เป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบเหมือนเดิมนะครับ มาที่รองเท้าตรงนี้นะครับ บวกหกสิบเจ็ดแล้วนะครับ แล้วบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยหกสิบด้วยนะครับ เพราะว่าเราใส่การ์ดที่เพิ่ม เอช พี เข้าไปนะครับ พอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย เอช พี จะเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ อันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการใส่การ์ดนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะไปดูเรื่องการผสมการ์ดนะครับ การผสมการ์ดเนี่ยจะต้องเป็นการ์ดที่เป็น rank เดียวกันนะครับ ถึงจะผสมกันได้นะครับ ผสมแล้วเนี่ยมันจะถ้ามันมันจะมีโอกาสไม่สำเร็จด้วยนะครับ ถ้าไม่สำเร็จเนี่ยมันก็จะเป็นการ์ดเลเวลปกตินะฮะ แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนไปเป็นอันอื่นก็ได้นะ อันนี้เป็น Pink Bear อย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นการ์ดอื่นแต่เป็น rank สองเหมือนกัน ถ้าไม่ถ้ามันล้มเหลวนะฮะ แต่ถ้ามันผสมได้เนี่ยมันจะไปเป็นการ์ด rank สามครับ ซึ่งมันจะสุ่มเหมือนกันว่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เป็น rank สาม ส่วนส่วน item ที่ต้องใช้ในการผสมก็จะเป็นพวก converter แบบนี้นะฮะ อันนี้เป็น converter ธรรมดานะครับ ใช้ในการผสมการ์ด rank หนึ่งแล้วก็ rank สองนะครับ หมายถึงว่า หนึ่ง กับ หนึ่ง สอง กับ สอง นะครับอันนี้ ส่วนอันนี้จะเป็น Advanced Converter นะครับ ซึ่งมันจะซึ่งมันจะใช้ในการผสมการ์ดที่เป็น rank สามขึ้นไปครับ ตั้งแต่สีสีเหลืองเนี้ยด้วยกันสองใบครับ มันก็จะอาจจะขึ้นเป็น rank สี่นะฮะ ถ้ามันสำเร็จนะครับ แล้วก็มีโอกาสไม่สำเร็จเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะลองไปผสมการ์ดให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต้องไปที่เมืองครับ เพราะว่าตรงนี้มันผสมไม่ได้ มันได้แต่ใส่อย่างเดียว เอ็น พี ซี สำหรับการใส่การ์ดผสมการ์ดมีอยู่ที่เมืองนะครับ มีทั้งสองเมืองเลยนะครับ เมือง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 ผีก็มีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินลงมา โอเคครับ เดินลงมาเรื่อยๆนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะ โอเคครับ มาในซอกนี้นะ ขอโทษทีนะครับ เครื่องมันติดไปหน่อย กระตุกไปหน่อย สเปคคอมผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอเคครับ เดินลงมา มันอยู่ข้างล่างนี้นะฮะ คนใส่หมวกตรงนี้นะฮะ อันนี้คือ เอ็น พี ซี ผสมการ์ดนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ เข้าไปเลย ไปคุยกับเขานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็จะมีเมนูใส่การ์ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเมนูผสมการ์ด เดี๋ยวจะเลือกผสมการ์ดนะครับ อย่างที่บอกครับ มันต้องเป็น rank เดียวกันผสมกันนะครับ ถึงจะได้นะครับ อย่างอันนี้ผมเลือกอันนี้อันแรกนะครับ กดอันนี้แล้วกด select นะครับ เอากดสองทีก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดเลือกใบที่สองนะครับ ซึ่งมันก็จะต้องเป็น rank สีเขียวเหมือนกัน กดเลือกอีกทีนึงนะครับ ต้องเสียค่าผสมใน สามพัน เซนีนะครับ มีโอกาสล้มเหลวด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ converter อันหนึ่ง ที่ใช้นะครับ โอเคครับ แล้วก็กด start แล้วก็รอสุ่มว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับ อย่างนี้ล้มเหลวนะครับ มันก็จะกลายเป็นการ์ด rank สองเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นใบอื่นก็ได้ แล้วกลับไปดูกันนะ เมื่อกี้นี้นะครับ มีสองใบนี้ ส่วนไอ้ใบนั้นมันไปแทรกตรงนี้แล้วนะฮะ อ่า ยังเป็น Pink Bear เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เอาไปเอาใหม่อีกทีนึงครับ พอดีผมซื้อมาสองขวด เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งผสมการ์ดนะครับ เลือก Pink Bear ใบนี้ใบแรกนะครับ select นะครับ แล้วก็เลือกใบที่สองนะครับ ใบนี้ เปลี่ยนมั่งก็ได้ฮะ จะได้ไม่เหมือนกันนะครับ เป็นตัวนี้แทน แต่ rank สองเหมือนกันนะครับ เงื่อนไข เช็ค สามพัน นะครับ บวกกับ converter หนึ่งขวด ผสมใหม่อีกทีนึงครับ <coughs> ล้มเหลวอีกแล้วนะครับ โอเคครับ มันก็จะไม่ได้นะครับ อย่างนี้นะฮะ อ่านี่กลายเป็นอันอื่นไปแล้วนะครับ กลายเป็น rank สองเหมือนกันแต่เป็นอันอื่น อ่าพอดีผมมีอีกใบหนึ่งนะครับ อ่าเขียวเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองไปซื้อ converter เพิ่มมาแล้วลองผสมใหม่นะเผื่อมันจะได้สำเร็จนะครับ มันมี เอ็น พี ซี ขายของอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ซื้อ converter เพิ่มหนึ่งขวดนะครับ เดี๋ยวพอนะครับ ตังค์ผมไม่ค่อยมีด้วย เดินลงมาข้างล่างนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ ใบเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ เป็นอีกใบหนึ่งที่เหลืออยู่นะครับ ลองผสมดูนะครับ ล้มเหลวอีกแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ โอเคครับ งั้นสรุปว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันได้เนี่ย มันจะเป็นแรงสามนะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ย มันก็จะสุ่มเป็นแรงสองเนี่ย แต่ว่าเป็นอาจจะเป็นอันอื่นก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเรามีแรงสามสองใบ แล้วอาจจะไม่พอใจและต้องการผสมให้มันเป็นแรงสี่เนี่ย เราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะครับ หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ มันจะมากับเฟสหรือหรืออะไรที่ที่ที่ไม่ได้เป็นเป็นเป็นการ drop ของ monster ครับ หรือไม่เราก็ต้องไปซื้อใน Cash Shop เอาครับ ถึงจะมีนะครับไอ้ใบนี้ไอ้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใน Cash Shop มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ มันน่าอยู่แถวๆนี้นะครับ เสียเงินซื้อนะครับ อืม ไม่ใช่นะครับ Material ผมจำไม่ได้ตรงนี้นะฮะสิบ สิบ รูบี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเรื่องของการใส่การ์ดแล้วผสมการ์ดนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปผมมีประโยชน์ก็ช่วยสนับสนุนผมด้วยการกดไลค์กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ